สวัสดีค่ะบีจากสวนเพชรนาถเกษตรธรรมชาตินะคะ วันนี้จะมาชวนคุยว่าที่สวนน้องบีมีผักครบทุกชนิดเลยหรือเปล่าแล้วน้องบียังไปซื้อผักที่ตลาดไหมน้องบีมีวิธีเลือกผักยังไงนะคะ ก็อันแรกเลยกับคำถามแรกก็คือสวนน้องบีมีผักครบทุกชนิดไหมไม่มีครบทุกชนิดนะคะ ยังไม่มีครบทุกชนิด เพราะว่าบีเพิ่งทำสวนได้ครบรอบ1ปีเต็มนะคะ ที่มีผลผลิตให้กินสำหรับแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ข้อ2บียังกินผักที่อื่นอยู่ไหมกินค่ะบียังไปจ่ายตลาดสดอยู่นะคะ ก็คืออย่างจะมีร้านคุณป้านะคะร้านคุณป้าก็คือเรารู้ว่าเขาปลูกยังไงปลูกแบบไหนเรารู้จักมักจีกันนะคะ แล้วก็จะมีสวนพี่สาวที่เป็นยางสมาร์ทพี่สาวทำอินทรีย์นะคะ เกษตรอินทรีย์เราก็ยังกินอยู่นะคะ หรือผักบางอย่างที่มันจำเป็นจริงๆที่เราต้องกินที่ยังเป็นเคมีอยู่เราก็กินนะคะ แต่เราก็จะต้องมาวิเคราะห์ว่ามันต้องใส่จริงๆไหมมันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนจากผักอันนั้นอ่ะเป็นผักอันนี้ในเมนูนี้ได้หรือไม่นะคะ แล้วน้องบีมีวิธีเลือกผักยังไง ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็คือบีจะเลือกจากสวนตัวเองก่อนว่าผักในสวนอ่ะมีอะไรบ้าง ก็คือเลือกจากเป็นผักเกษตรธรรมชาติที่เราปลูกเองก่อนในสวนตัวเองนะคะสองก็คือเลือกผักเกษตรธรรมชาติจากสวนพี่ป้าน้าอาพี่น้องนะคะ แล้วข้อ3ก็คือเลือกจากผักเกษตรอินทรีย์จากคนที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็ข้อ4ถ้าจะต้องกินเคมีต้องดูก่อนว่ามันจำเป็นจริงๆไหม อย่างเช่นเราไปออกพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราเลือกได้มากน้อยแค่ไหนในการดำรงชีวิตอยู่บางทีเราก็ต้องกินเพื่ออยู่กินเพื่อรอดนะคะทำไมถึงต้องมาเลือกกินแบบนี้ เพราะว่าบีกลับมาดูแลตัวเองกลับมาแบบว่าใส่ใจสิ่งที่จะเอาเข้าร่างกายเรานะคะ ก็เลยอยากจะเลือกเป็นผักเกษตรธรรมชาติก่อน คือนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเราเท่าที่จะเลือกได้นะคะ ก็คือถ้าเรายังมีทางเลือกเราก็เลือกสิ่งดีๆเข้าไปเถอะในร่างกายเราอะเพราะว่าตัวเราเองนั่นแหละที่จะอยู่กับ body นี้อะไปตลอดนะคะ ทีนี้พูดถึงเมนูว่าวันนั้นน่ะยกตัวอย่างวันนั้นน่ะคือเราอยากกินข้าวผัดคิดเนี่ยอยากกินข้าวผัดเสร็จแล้วอ่ะปรากฏว่าเราก็มาเอ๊ะผักในสวนเราน่ะมันใช้อะไรได้บ้างที่จะแทนผักแบบนั้น ก็ปรากฏว่าเรามีสลัด green cos แล้วก็ red cos เราก็เลยเอาสลัดมาแทนคะน้าข้าวผัดวันนั้นก็จะเป็นข้าวผัดไข่ใส่หมูนิดนึงนะคะแล้วก็จะใส่ green cos กับ red cos ไปเยอะ ปรากฏว่ามันอร่อยอร่อยมากๆเลย แล้วเราก็เฮ้ยลืมไปว่าผักสลัดน่ะมันเป็นแทบจะตระกูลคะน้าแหละอารมณ์เหมือน kale อะ kale มันก็แบบเป็นคะน้าชนิดหนึ่งใช่ปะเฮ้ยมันอร่อย เสร็จแล้ววันต่อมาเราก็เลยทำเป็นข้าวผัดหมูใส่ green cos red cos แล้วก็ใส่ผักชายา ซึ่งผักชายามันอยู่สวนเราก็มี เราก็เลย mix แล้ววันอีกวันหนึ่งเราก็ทำเป็นแกงจืดสลัด green cos แกงจืดก็คือหมูสับวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ผัก green cos เฮ้ยอร่อยเฮ้ยเราก็ mix อะ mix ผักในสวนอะไรอย่างเงี้ย หรือเราจะกินน้ำพริกอย่างเงี้ยเราก็ ทำปลาร้าสับ ปลาร้าสับกินกับข้าวเหนียวแล้วก็มะเขือเปราะอย่างเงี้ยนะคะ คืออันดับแรกเมนูในสวนเราเมนูในคลินิกเราอะเราจะเริ่มมองหาผักจากในสวนก่อนว่าที่สวนเราอะมีผักอะไรนะคะ มีผักอะไรเราทำเป็นวัตถุดิบอะไร แล้วตอนนี้อากาศชื้นควรกินอาหารยังไงอากาศร้อนควรกินอาหารยังไงนะคะ คือบีอะโชคดีตรงที่ว่าบีได้อยู่ใกล้ใกล้คุณหมอนะคะ คุณหมอที่ทำแพทย์แผนไทย แล้วก็มีเพื่อนที่มีความรู้เรื่องโภชนาการด้วยนะคะ ก็คือโชคดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาอยู่กับกลุ่มบุคคลที่มีพลังงานดีๆ แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวนนะคะ ที่สวนเลย ถ้าใครอยากมาเล่นที่สวนบีนะคะ สามารถโทรมานัดเวลาได้นะคะ ถ้าอยากเจอบีหรือว่าอยากเจอพี่นานะคะ หรือว่าอยากเจอเอก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0918346601 นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok แล้วก็ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ผัก หรือว่าอยากโทรมาเม้าท์มอยอะไรก็โทรได้นะคะ 0918346601 ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย